มาดูกันที่หน้าหนึ่งร้อยสิบนะครับว่าตัวอย่างนิทานอีสปเนี่ยที่เราคัดเลือกมาให้นักเรียนเรียนเนี่ยเป็นเรื่องอะไรนะครับเรื่องแรกนะครับก็คือราชสีห์กับหนูนะครับไปดูโครงสรุปก่อนก็ได้ว่าจะพูดถึงอะไรอย่าควรประมาทผู้ทุรพลทุระแปลว่าไม่มีพลก็คือพละแปลว่ากำลังคนที่กำลังน้อยนะฮะศพเคราะห์คราวขัดสนสุดรู้ศพก็คือประสบนะเวลาไปเจอคราวที่ขัดสนยามที่ ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยคำว่าสุดรู้แปลว่ามันเหลือวิสัยที่จะเราจะรู้อนาคตได้เกลือกเขาศพร้ายดนใดเหตุมีแฮมากพวกคงมีผู้ระลึกเขาคุณสนองยิ่งเวลาเรามีเพื่อนมากๆมี ความคุณงามความดีไว้ไปรอบกายของเราเนี่ยเวลาต้องการความช่วยเหลือใครเนี่ยคนอื่นก็จะยินดีที่จะช่วยเหลือเราเสมอนะครับไปดูกันว่าเรื่องราชสีห์กับหนูมี บุญคุณกันยังไงถึงได้ต้องมาช่วยเหลือกันนะครับก็มีราชสีห์ตัวหนึ่งนอนหลับแล้วบังเอิญมีหนูตัวหนึ่งไปวิ่งเล่น ราชสีห์ตกใจตื่นนะครับไปวิ่งเล่นอยู่บนหน้าของสิงโตนั่นแหละนะสิงโตตกใจตื่นนะครับโอ้ทำไงดีนะครับ สิงโตโกรธมากก็เลยจะขย้ำหนูเอาให้ตายเลยนะนะหนูก็เลยบอกว่าพี่สิงโตนะฮะราชสีห์จ๋าถ้าเพียงแต่ท่านไว้ชีวิตข้าครั้งนี้นะคราวหน้าข้าจะตอบแทนบุญคุณท่านแน่นอนเนี่ยอ่าหนูก็บอกสิงโตนะฮะบอกราชสีห์ไว้ว่าเนี่ย ต้องไว้ชีวิตฉันนะนะฮะสิงโตบอกว่า ไม่เอาจะฆ่าให้ได้อ้อนวอนไปอ้อนวอนมาสุดท้ายก็ยอมนะฮะพอยอมปั๊บเป็นยังไงก็ โอกาสหน้าเนี่ยหนูต้องทดแทนบุญคุณซึ่งสิงโตก็ปล่อยไปงั้นแหละนะครับก็ไม่คิดว่าจะ ได้มาช่วยเหลืออะไรกันนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งสิงโตก็คือราชสีห์เนี่ยนะครับตกลงไปในหลุมของนายพรานนะครับถูกเชือกของนายพรานมัดไว้นะทีนี้ทำไงดีอ่ะ นะติดกับดักของนายพรานสิงโตก็ร้องขอความช่วยเหลือหนูได้ยินหนูก็เลยวิ่งมาช่วยเหลือแล้วก็แทะเชือกออกให้สิงโตก็หลุดจากกับดักนายพรานในคราวนั้นแล้วก็ นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าอย่าไปดูถูกคนที่มีกำลังน้อยเพราะบางทีเนี่ยเราต้องการความช่วยเหลือจากคนมีกำลังน้อยก็เป็นไปได้เหมือนกันนั้นเนี่ยก็ให้ผูกไมตรีกับคนรอบข้างไว้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะอีกเรื่องนึงในหน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ เรื่องบิดากับบุตรทั้งหลายนะไปดูโครงสรุปกันก่อนเชื้อวงวายรักร้อยริษยากันเฮยเชื้อวงก็คือวงตระกูลญาติพี่น้องเนี่ยวายรักร้อยริษยากันเฮยปรปักเบียนบีทาง่ายแท้ นะคน ปรปักแปลว่าเป็นฝั่งตรงข้ามเบียนบีทาก็คือเบียดเบียนนะการเป็นญาติกันเนี่ยทะเลาะกันโกรธเคืองกันอิจฉากันเนี่ยมันมีอยู่แล้วล่ะนะร่วมสู้ร่วมรักษาจิตร่วมรวมแฮ หมื่นอมิตรบ่มิแพ้เพราะพร้อมเพียงผจญนะบอกว่าถ้าเกิดจากความอิจฉาริษยาเนี่ยมาร่วมมือนะร่วมต่อสู้ร่วมรักษามีจิตใจที่ดีงามต่อกันเนี่ยหมื่นอมิตรหมื่นก็คือจำนวนหมื่นหมื่นแสนแสนเนี่ยนะฮะอมิตรอะแปลว่าไม่ นะฮะอะ อะแปลว่าไม่มิตรก็คือเพื่อนอมิตรแปลว่าศัตรู นะฮะศัตรูหมื่นศัตรูมาบอมิแพ้บอก็บอก็คือบอบอก็คือไม่ ไม่ ไม่แพ้ นะ บอมิแพ้ก็คือไม่มีทางแพ้นะเพราะพร้อมเพียงผจญก็เพราะความสามัคคีกันอ่ะมาเล่าให้ฟังว่านิทานเรื่องนี้เขาพูดว่าไงบ้าง มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งเนี่ยมีลูกอยู่หลายคนมากลูกก็ตีกันวุ้ยไม่ได้ขาดไม่ได้เว้นนะฮะบิดาก็แก้ไขการวิวาทก็คือแก้ปัญหาโดยตักเตือนสั่งสอนเท่าไรลูกก็ไม่ฟังเลยล่ะทำไงดีอยู่มาวันหนึ่งพ่อก็เลยสั่งให้ลูกทั้งหลายเนี่ยไปหาไม้เรียวมา ให้ได้หนึ่งกำพอได้มาแล้วก็เรียกให้ลูกมาทีละคนหักไม้เรียวกำนั้นให้เป็นท่อนเล็กๆอ่า พอลูกแต่ละคนมาทดลองหักไม้เรียวเป็นท่อนเล็กๆเนี่ยก็หักไม่ได้นะฮะทำยังไงดีพ่อก็ผูกมัดออกนะฮะก็จากไม้เรียวเป็นกำใหญ่ๆนะฮะจากกำหนึ่งเนี่ยก็เอาออกนะฮะแล้วก็เอาไม้เรียวนั้นทีละอันส่งให้ลูกหักใหม่ นะลูกก็หักได้โดยง่ายนะพ่อก็ บอกกับบุตรว่าลูกเอ๋ยถ้าเจ้าเป็นใจเดียวกันเข้ากันอุดหนุนแลกันนะ เจ้าจะเหมือนไม้ทั้งกำนี้ศัตรูทั้งหลายก็จะปองร้ายไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดต่างคนต่างแตกแยกกันเนี่ยยังไงก็จะมีอันตรายเกิดขึ้นแล้วก็พร้อมจะแตกพร้อมจะหักก็คือจะเจ็บตัวแน่นอนนะฮะอันนี้ก็คือเปรียบความสามัคคีก็คือเหมือนกับไม้ถ้าอยู่ตัวคนเดียวเนี่ยก็จะโดนหักง่ายแต่ถ้าเกิดอยู่รวมกันเป็นกรรมเป็นหมู่เป็นคณะเนี่ยยังไงก็ตามคนอื่นก็ยากที่จะมาหักมาหารมาฆ่ามาปองร้ายนะครับ สุนัขป่ากับลูกแกะนะครับชาติกักขละดุร้ายกักขละแปลว่าหยาบคายนะครับหน้าร้อยสิบสองนะครับชาติกักขละดุร้ายสันดานคงจะหาสิ่งพานโทษให้ถึงจะกล่าวคำหวานคำชอบก็ดีหารหักเอาจนได้ดั่งข้อเขาประสงค์นะฮะ อันนี้คือคนที่เขาเรียกว่าหยาบคายอ่ะ ยังไงก็จะหา หาเรื่องอยู่ดีคนไม่ชอบหาเรื่องก็จะหาเรื่องจะไปกล่าวคำหวานคำชอบคำหวานใส่เขามันก็จะหาเรื่องทำร้ายเราอยู่ดีนะครับอ่ะสุนัขตัวหนึ่งมาพบลูกแกะพลัดฝูงมานะคิดว่าเราจะให้ลูกแกะนั้น นะคิดว่าเราจะให้ลูกแกะนั้นลงเนื้อเห็นนะว่าสุนัขป่านั้นสมควรจะกินตัวเขาเอง นะฮะจึงได้กล่าวถ้อยคำว่าเฮ้ยเมื่อปีกลายนี้มึงดูถูกกูใหญ่นักนะก็คือดูถูกกูมากนะ ลูกแกะจึงตอบด้วยน้ำเสียงเศร้าโศกว่าไม่มีเลยจะไม่ได้ดูถูกอะไรเลยปีก่อนยังไม่เกิดนะนะฮะสุนัขป่าก็เลยบอกว่า เจ้ากินหญ้าในทำเลของข้าก็ถือเป็นการดูถูก แกะก็เลยบอกว่ามาหาไม่ได้เลยเจ้าข่าเจ้าข่าก็คือเจ้าข่าตัวนี้ เจ้าค่ะตัวนี้นะครับแต่ในในตำราเขียนว่า เจ้าค่ะอันนี้คือภาษาโบราณนะดิฉันคำว่าดิฉันเนี่ยสมัยก่อนเป็นคำแทนตัวของผู้ชายก็ใช้นะฮะก็ดิฉันยังไม่รู้รสหญ้าเลยจนเดี๋ยวนี้ยังไม่เคยกินยังกินนมอยู่เลยนะสุนัขป่าจึงว่าเจ้ากินน้ำในบ่อของข้าด้วยนะลูกแกะก็บอกว่าไม่ได้กินไม่ได้กินยังไม่เคยกินน้ำเหมือนกันนะฮะลูกแกะพยายามปฏิเสธนะฮะ เพราะในเวลานี้น้ำนมมารดาเนี่ยดี ดิฉันนั้นเนี่ยเป็นทั้งอาหารแล้วก็น้ำน้ำนมแม่ของฉันเนี่ยเป็นทั้งอาหารแล้วก็น้ำนะหมาป่าไม่รู้ว่าทำยังไงก็จะเข้าจับลูกแกะแล้วก็ว่า ยังไงก็ตามข้าก็จะไม่ไม่อดอาหารเปล่าละถึงเจ้าจะปฏิเสธก็ช่างเจ้าอย่างเงี้ยคือไม่ ถึงไปเถียง เอากับคนที่ไม่มีเหตุผลเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยกับคนพาลเนี่ยไม่มีทางชนะถ้ามันจะหาเรื่องยังไงมันก็หาเรื่องนะฮะอันนี้ก็คือนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่ายังไงก็ไม่มีทางเอ่อจะไปเอาชนะคนพาลได้ในเมื่อคนมันมีนิสัยพาลอยู่แล้วมันก็เป็นคนพาลยกเว้นว่าจะ แก้ด้วย ข้ออื่นๆนะครับอ่ะกระต่ายกับเต่านะครับก็อันนี้เด็กๆหลายคนก็รู้จักอยู่แล้วแหละเป็นการวิ่งแข่งกันเป็นการท้าท้าการวิ่งระหว่างกระต่ายกับเต่าในหน้าหนึ่งร้อยสิบสามนะครับนิทานอีสปเรื่องนี้ดังมากไปทั่วโลกแหละนะครับก็คือกระต่ายกับเต่าก็มีการท้าวิ่งแข่งกันแล้วก็กระต่ายก็ด้วยความชะล่าใจวิ่งออกตัวไปเร็วก็ไปหลับรอหลับรอแล้วหลับเพลินเต่าเข้าเส้นชัยก่อนชนะอย่างเงี้ยเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าอย่าประมาทเท่านั้นเอง โครงก็สรุปไว้ว่าเชื่อเร็วแรงเรี่ยวทั้งชาวชาญเชี่ยวแห่แม้นประมาทมละก็กล้าแม้แม้นประมาทมละการก็กล้าก็ล้านะโฉดช้าอุตสาหารห่อนหยุดยั้งเฮยนะดังเต่ากระต่ายท้าแข่งช้าชนะเร็วนะ สุดท้ายแล้วต่อให้ถ้าถ้ามีความเพียรพยายามนะครับแล้วก็ ถึงแม้ว่าจะแพ้จะชนะก็ไม่รู้อันนี้ลองมานึกถึงความเป็นเต่าถ้าเราเป็นเต่าเนี่ยเราจะยอมกล้าไปแข่งกับกระต่ายไหมเราอาจจะยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยก็ได้ถูกป่ะแต่ในที่นี้เต่าเต่าก็กล้าที่จะลงแข่งด้วยแล้วก็ไม่กลัวเปลืองแรงเพราะว่าขอแค่มีความพยายามหรือว่าความมุมานะต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ อาจ ได้รับชัยชนะมาในที่สุดถึงแม้ว่าอาจจะมีความหวังอยู่น้อยนิดก็ตามนะฮะทั้งนี้ที่เต่าชนะเองก็ต้องยกผลประโยชน์ให้กับกระต่ายด้วยที่ว่ากระต่ายยอเอ่อเป็นสัตว์ที่ประมาทเองนะครับอันนี้ก็จบเรื่องสุภาษิตทั้งสามเรื่องนะครับก็ประกอบไปด้วยเรื่องโครงสุภาษิตโสรตยางสุภาษิตในฤทุมนาการแล้วก็ อีสปกรณำนะครับจบแล้วนะครับบทที่หกครับ